รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกลาได้เลยกับปัญหาฝ้า กระ จุดด่างดำ เราสามารถคืนหน้าสวยได้อีกครั้ง กับสบู่สมุนไพรล้างฝ้า หน้าเนียน ดีว่า Melasma Whitening Soap สบู่ที่ทำขึ้นพิเศษ เพื่อปราบปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ รวบรวมสารสกัดจากสมุนไพรไทยโบราณ 14 ชนิด อ่อนโยนต่อผิวหน้า ปลอดภัยไร้สารเคมี
ผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง 99.99% ใช้แล้วเห็นผลจริงทันทีที่ใช้ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวดำ แตกแห้ง ลดเรือนหายไป
เดี๋ยวโบนะคะจะล้างหน้าแล้วก็โชว์หน้าสดให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่เคยล้างหน้าและโชว์หน้าสดในรายการที่ไหนมาก่อนเลย แต่วันนี้บอกได้เลยว่าหน้าเนี่ยมั่นใจแล้วหน้าดีแล้วด้วยสบู่ก้อนนี้นะคะ ก็เลยอยากโชว์หน้าสดให้คุณผู้ชมได้เห็น
ล้างไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีฝ้ากระนะคะ เน้นตรงนั้นเยอะๆค่ะ นี่บริเวณนี้นะคะ เน้นเข้าไปเลยค่ะกลิ่นจะหอมเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ นุ่มละมุนใช้แล้วคือหน้ามันไม่แห้ง มันไม่เอียดนะคะ
เรียบร้อยค่ะ หน้าสดๆของดิฉันเองนะคะ เป็นยังไงบ้าง โบชอบมากที่สุดจริงๆเลยค่ะ สบู่ดีว่าก้อนนี้เพราะว่าใช้แล้วผิวของเราจะชุ่มชื้น ไม่แห้งด้วยไม่ว่าผิวเราจะอยู่เป็นผิวประเภทไหนก็ตามนะคะ ใช้แล้วก็จะไม่แพ้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ จนฉุดไม่อยู่เนี่ยรับรองว่าจะเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วถ้าเกิดไม่ดีจริง ไม่กล้ามา confirm ตรงนี้และไม่กล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
สบู่สมุนไพรล้างฝ้าดีว่า Melasma Whitening Soap ขนาด 70 กรัม ปกติราคาก้อนละ 690 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อสบู่ดีว่า Melasma Whitening Soap 5 ก้อน แถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อน ใครที่โทรมาทัน 80 สายแรก แถมฟรีเพิ่มอีกถุงตีฟองอีก 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 10 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 7,000 บาท แต่เราให้พ่อแม่แม่จ่ายเพียง 999 บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 0851873111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับของที่บ้านได้สวยๆ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงปัญหาผิวหน้าของผู้หญิงเราเนี่ยมันเยอะจริงๆเลยนะสิ่งที่ขาดความมั่นใจสุดๆและทำให้ผู้หญิงของเราเนี่ยไม่มั่นใจดูยังไงก็ไม่สวยนั่นก็คือเรื่องของฝ้าค่ะแล้วฝ้าเนี่ยจะบอกเลยนะมันไม่ใช่แบบว่าขึ้นแบบว่าเป็นปื้ดๆให้เราเห็นอย่างเดียวฝ้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันแฝงตัวอยู่ใต้ผิวของเราทำให้สีผิวของเราไม่สม่ำเสมอพูดไปแล้วคุณผู้ชมบอกไหนเม้นฝ้าอยู่ตรงไหน <laughs> เมื่อก่อนปัญหาผิวคือเยอะมากแน่นมากแน่นไปด้วยเรื่องฝ้านี่แหละคุณผู้ชมค่ะแต่ที่เอาอยู่จริงๆคือตัวนี้เลยค่ะนะคะกับสบู่สมุนไพรหน้าเนียนดีว่า Melasma Whitening Soap ตัวนี้คุณผู้ชมเชื่อปะแค่ล้างสามารถที่จะทำให้หน้าของเราสว่างกระจ่างใสแล้วลืมไปเลยว่าฝ้าเคยเป็นยังไงเรียนบอกคุณผู้ชมก่อนนะเอาจริงๆเนี่ยฝ้าเกิดขึ้นได้ทุกวัยนะคะจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยไปใช้ผิวหน้ารุนแรงแค่ไหน
พอพูดแบบนี้นะหลายๆคนบอกว่าเวลาที่มีฝ้าบุกหน้ามากๆใช่ไหมคุณผู้ชมหลายๆคนจะนึกถึงการทำเลเซอร์แต่อย่าลืมว่าการทำเลเซอร์ครั้งหนึ่งคอร์สหนึ่งใช้เงินเยอะมาก
อืม อืม
2 ผิวคุณจะบางลงอย่างแน่นอนและ3นะคะแน่นอนเลยว่าคุณต้องใช้เวลาพักฟื้นผิวหน้าแต่ว่าวันนี้ค่ะหลายๆคนบอกว่าฝ้าก็เคยลอกมาแล้วฉีดมาแล้วเลเซอร์มาแล้วแต่เอาไม่อยู่
อืม
วันนี้จะบอกว่ามีอีกหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตแบบผาดโผนสุดๆใช้ชีวิตเวลาส่วนใหญ่ 24 ชั่วโมงอยู่กลางแจ้งเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะแล้วเคยประสบปัญหาผิวหน้าเต็มไปด้วยฝ้าต่างๆแต่ว่าวันนี้ทั้งสวยทั้งหน้าใสพี่เมนต้อนรับเลยดีกว่านะคะขอต้อนรับคุณโบเบญจสิริค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
นี่ไง
สวยมากผ่องม
สวัสดีค่ะ
สวยจริง
ากเอาตรงไหนมาฝ้าก่อน
สวยจริง
เอาเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แอบได้ยินว่าใครที่เป็นฝ้าแล้วกำลังจะไปยิงเลเซอร์
เออ
อืม
ไม่ต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปจ่ายสตังค์แพงๆเอาของดีมาบอกต่อ
อืม
เพราะว่าตัวเองใช้แล้วก็เห็นผลจริง ๆเพราะว่าชีวิต
อืม
อ๋อ
ที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าหน้านี่คือแบบว่าหน้าเยินหน้าเหียกผ่านวิกฤตตรงนี้มาแล้ว
บุ๋ย
ค่ะ
พอด้วยชีวิตประจำวันอ่ะเป็นคนที่เป็นนักแสดง
เออ อืม
ต้องโดนทั้งลมทั้งแดดทั้งไฟตากมาทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
กันแดดโบกเข้าไปเหอะเช้าเย็นยังไงก็เอาไม่อยู่เพราะว่าแดดในบ้านเราเป็นแดดที่แบบแรงชนิดที่แบบไปยืนแล้วมันแบบแทบจะเผาผิวเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะฝ้ากระแล้วด้วยวัยด้วยนะ 40 ต้นๆอ่ะก็คือพอมีฝ้ากระเม็ดเล็ก
อืม โอ้ อ่า ค่ะ
ๆ ขึ้น ถ้าเราไม่รีบรักษา ถ้าเราไม่รีบดูแลนะคะ มันจะกลายเป็นปื้นใหญ่
อืม
ๆ ที่เกิดขึ้นตรงช่วงแก้มตรงสันจมูกตรงนี้จะแบบเยอะมากๆ
อืม
แต่งหน้ายังไงก็เอาไม่อยู่
อ๋อ คือจำไม่ได้เลยเนาะว่าน้าโบเคยแบบว่าหน้าแบบเคยแย่หนักขนาดนี้มาก่อนอะ
ถูกต้อง แย่ขนาดที่แบบว่าอายุ 40 ต้นๆ แต่ดูเหมือน 50 กว่าๆ
อุ้ย
พอหน้ามันเยินมากจริงๆ แต่งเครื่องสำอางยังไงก็ไม่ติด
เออ
แถมปิดเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่
อืม
แล้วตอนนั้นแก้ปัญหายังไงเคยแก้ปัญหายังไงบ้างน้องโบ
ตอนนั้นก็คือแบบลองมาทุกวิธีเลยนะ อะไรที่เขาบอกว่าดีอะไรที่แบบครีมตัวไหนที่บอกว่าใช้แล้วแบบดีคือลองทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
จะ
อืม
ค่ะ
ถูกจะแพงลองหมดและที่สำคัญเลยไปเลเซอร์เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ใช้ครีมตัวที่บอกว่าใช้แล้วน่าจะขาว พอยิ่งใช้ยิ่งไปเลเซอร์หน้ามันบาง
อืม ค่ะ
พอบางแล้วเราไปตากแดดอะกลายเป็นว่าฝ้ากระที่เกิดขึ้นอะมันกลับแบบชัดขึ้น
จริง ค่ะ
หนากว่าเดิมอืม
แล้วติดง่ายขึ้นถูกต้อง
และด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยแหละคุณผู้ชมใครที่ตามอินสตาแกรมพี่โบจะรู้เลยชอบเดินป่า
เนาะ
ไปช่วยสัตว์บนดอย
Adventure
adventure เป็นสายนี้เลยเป็นสาวสายลุยอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ เป็นชะนีชอบผิวแทนชอบการตากแดดมาก แต่ทุกครั้งอ่ะอยากจะได้แบบผิวที่ตัวเป็นผิว
ค่ะ
อ่า
แทนๆสวยๆ แต่หน้ามันต้องแลกมาด้วยแบบกระคือ
โอ้
นี่
ปกปิดเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ร่มก็แล้ว
ย
ใส่หมวกก็แล้ว
อืม
คือแดดในบ้านเรามันแรงจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับทุกคนแบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เราต้องแก้ปัญหา
โอ
นี่แหละแต่พอพี่โบบอกว่าหลังจากที่หมดเงินมาหลายหมื่นนะคะทำมาหลายวิธีมันไม่ประสบความสำเร็จไงคุณผู้ชม
้
ไม่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พี่โบถือมาดีว่าตัวนี้ต้องถามตรงๆเลยคุณผู้ชมอยากรู้จริงว่าแล้วถ้าใช้ต้องใช้เวลานานขนาดไหนอะพี่โบ
อืม
เอาอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสบู่สมุนไพร 14 ชนิด ซึ่งเขาสกัดมาช่วยในเรื่องของฝ้าและกระโดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระฟังทางนี้นะ
นั่น
แล้วผิวแห้งอ่ะ
ค่ะ
คือใช้สบู่ตัวนี้โบบอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์ที่สุด
นั่น
ใช้ครั้งแรกจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้น
อ่า อืม
ผิวมันจะรู้สึกค่อยๆ กระจ่างใส
ค่ะ
พอเราสังเกตเวลาเราใช้อะไรต้องสังเกตส่องกระจกทุกวันนะคะ เพราะโบส่องกระจกทุกวัน เราจะเห็นเลยว่าช่วงที่สัปดาห์ที่
ค่ะ
1 ถึงสัปดาห์ที่ 4
อืม
ค่ะ
เม็ดกระอะค่ะที่มันเป็นเม็ดดำๆเม็ดสีน้ำตาลเข้มๆอะถ้าเกิดว่ามันเป็นเม็ดที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆดวงใหญ่ๆมันค่อยๆจางลงในสัปดาห์ที่
อื
4 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดเล็ก
ม
ๆ ที่มันจางๆอยู่แล้วอะเชื่อไหมในสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 4 มันจางแทบจะมองไม่เห็นเลย
คือถ้าเรียกว่าถ้าไม่ถ่ายรูปหรือจำไว้แทบจะลืมไปแล้วมันเคยมีอ่ะคุณผู้
ว้าว
ถูก
ชม
เนาะอ่า
ต้องมันจะค่อยๆจางตัวลงจางตัวลงแล้วก็ค่อยเลือนหายไป
ค่ะ โอ้โหลดมาก
นี่
แล้วใช้ง่ายใช้แค่แบบใช้เช้าใช้เย็นแล้วตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสบู่ก้อนนี้เป็นเหมือนตัวล้างเครื่องสำอางได้ด้วยคือถ้าแต่งหน้ามาหนาๆแต่งหน้ามาอย่างนี้นะสามารถที่จะล้างแล้วก็คลีนเครื่องสำอางไปได้ในตัวเลย
โอ้ ค่ะ
โห
นี่พูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องให้ล้างให้ดูเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ต้องบอกว่าสุดยอดในการแก้ฝ้าล้างฝ้าออกจากหน้าได้เพราะสารสกัดของเขาเข้มข้นจริงๆคัดสรรสารสกัดพรีเมียมเกรดดี 14 ชนิดเด่นๆเลยนะคะก็คือในตระกูลของตีพลาคุณผู้ชมค่ะในนี้เนี่ยจะมีเลยไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกทานาคามหาดซึ่งพวกนี้คุณผู้ชมค่ะเขาออกฤทธิ์แบบเป็นวิตามินซีธรรมชาติที่ดีที่สุดช่วยลดปัญหาสีผิวที่เข้มๆเนาะให้สีผิวของเรากลับมาสม่ำเสมอฝ้าเอยกระเอยจุดด่างดำเอยพวกนี้บอกได้เลยนะคะว่าสามารถกระชากออกได้หมดเลยแล้วไม่ทำร้ายผิวของเราด้วยที่สำคัญเขาเพิ่มนะคะความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวของเราด้วยนางพญานาคขาวว่านตาลเดียวว่านนางคำไพรมังคุดพวกนี้คุณผู้ชมเรารู้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ จริง
ค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรไทยที่ช่วยในเรื่องของการผิวสว่างกระจ่างใสสุดยอดสมุนไพรที่ขาดไม่ได้สำหรับการดูแลผิวของเราให้นุ่มชุ่มชื่นลดเรือนริ้วรอยก็คือตัวขมิ้นชันว่านหางจระเข้แล้วก็ตัวน้ำผึ้งวิตามินอ ีเราก็ใส่อย่างเข้ม
โอ้โห
ใช
ข้น
่
รวบรวมสมุนไพรสุดยอดไว้ถึง 14 ชนิดขนาดนี้แล้วพอถามว่าใครบ้างล่ะที่ควรจะใช้สบู่ดีว่าตัวนี้คุณผู้ชมบอกเลยถ้าหากว่าคุณหน้าเป็นฝ้า กระจุดด่างดำไม่ว่าจะเป็นฝ้าแบบไหนนะคุณผู้ชมขาฝ้าฮอร์โมนคุณแม่หลังคลอดหรือฝ้าที่เจอจากแสงแดดมลภาวะที่เราเจอทุกวันนี้ยิ่งเป็นหนาขึ้นเข้มขึ้นดำขึ้นหรือใครที่บอกว่าหน้าติดสารมาก่อนมันรู้สึกยังไงกับหน้าติดสารคุณสังเกตตัวเองว่าถ้าใช้อะไรแล้วไม่รู้สึกเลยว่าผิวหน้ามันดีขึ้นแสดงว่าหน้าคุณติดสารและอาจจะเป็นสารอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นให้รีบเปลี่ยนมาใช้สบู่ดีว่าของเราเพราะวันนี้โปรโมชั่นที่โมเอามาฝากบอกเลยมีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหมคะ
ได้ให้แค่ 80 สาย 80 ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยสำหรับรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นค่ะขอมาได้เท่านี้จริงๆ
หน้าเหียกหน้าฝ้าหน้าจุด
แผนที่หนาบนหน้ารักษายังไงก็ไม่หาย
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีตัวช่วยดีๆมาฝากแม่ๆพ่อๆนะคะกับสบู่สมุนไพรล้างฝ้าหน้าเนียนจากดีว่า Melasma Whitening Soap สบู่ก้อนนี้คุณผู้ชมค่ะทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อปราบปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าเขาเนี่ยรวบรวมสารสกัดจากสมุนไพรไทยโบราณถึง 14 ชนิด
สบู่สมุนไพรล้างฝ้าหน้าเนียนดีว่า Melasma Whitening Soap ให้ไปเลยก้อนใหญ่ๆขนาด 70 กรัมจากราคาปกติก้อนละ 690 บาทวันนี้ซื้อ 5 ก้อนเราแถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อนเอาไปเลยใครที่โทรมาทันตอนนี้ทัน 80 สายแรกเราแถมเพิ่มเป็นถุงตีฟองให้ไปอีก 10 ชิ้นรวมมูลค่าทั้งหมด 7,000 บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ
โบชอบมากที่สุดจริงๆเลยค่ะสบู่ดีว่าก้อนนี้เพราะว่าใช้แล้วผิวของเราจะชุ่มชื้นไม่แห้งด้วยไม่ว่าผิวเราจะอยู่เป็นผิวประเภทไหนก็ตามนะคะใช้แล้วก็จะไม่แพ้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะจนฉุดไม่อยู่เนี่ยรับรองว่าจะเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่กล้ามา confirm ตรงนี้และไม่กล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
สบู่สมุนไพรล้างฝ้าดีว่า Melasma Whitening Soap ขนาด 70 กรัม ปกติราคาก้อนละ 690 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อสบู่ดีว่า Melasma Whitening Soap 5 ก้อน แถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อน ใครที่โทรมาทัน 80 สายแรก แถมฟรีเพิ่มอีกถุงตีฟองอีก 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 10 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 7,000 บาท แต่เราให้พ่อพ่อแม่แม่จ่ายเพียง 999 บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 0851873111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับของที่บ้านได้สวยๆ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะได้สบู่ของเราไปนะคะดีว่า Melasma Whitening Soap ตัวนี้นะคุณผู้ชมสบู่ดูดฝ้าจัดการฝ้าโดยตรงได้ไปพร้อมกับถุงตีฟองอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมโทรทันในรายการได้ไปเสร็จคุณผู้ชมค่ะนำสบู่ของเราใส่เข้าไปในถุงตีฟองรูดปากแบบนี้ปุ๊บจุ่มน้ำนิดนึงคุณผู้ชมค่ะจากนั้นฟอกได้เลยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าน้องลี่ตีแป๊บเดียวฟองขึ้นมาเต็มเลยแบบนี้คุณผู้ชม เห็นเนื้อเขาเนียนเขานุ่มเป็นฟองแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะเรานำวิปฟองแบบนี้ไปฟอกทิ้งไว้เลยหน้าเราบริเวณไหนที่มันเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเยอะๆคุณผู้ชมเนื้อฟองวิปเนี่ยเนียนนุ่มละเอียดมากๆไม่น่าเชื่อว่ามาจากสบู่ก้อน
เดี๋ยวมิ้นจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ถึงความแตกต่างของสบู่ทั่วไปกับสบู่ดีว่าเวลาล้างหน้าออกมาแล้วสะอาดจริงไหมให้ความนุ่มชุ่มชื่นจริงไหมด้วยการเอาลูกโป่งนะคะ ใส่ลงไปในแผ่นโฟมที่อยู่ข้างในคุณผู้ชมค่ะอันนี้เปรียบเสมือนผิวของเราเราเปรียบเทียบสบู่ทั่วไปก่อนดีกว่า สบู่ทั่วไปที่เราใช้นะคุณผู้ชมนะเราอาจจะคุ้นเคยกันนะ ลักษณะสบู่ทั่วไปเมื่อมาถูกับผิวหน้าของเรานะคะทำความสะอาดผิวหน้าล้างกันไปเสร็จปุ๊บพอลองล้างน้ำเปล่าก่อนนะ ทุกคนนี่คือการล้างหน้าด้วยสบู่ทั่วไปนะคะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่ามันจะดังเอียดเอียดแบบนี้เลยหมายความว่าอะไรถ้ามาล้างกับหน้าของเราปุ๊บเนี่ยมันจะดูดเอาความชุ่มชื่นของผิวหน้าของเราออกตั้งแต่ขั้นตอนการล้างแต่ถ้าเปรียบอีกหนึ่งอย่างกับสบู่ดีว่าของเราเปลี่ยนก้อนเลยนะเปลี่ยนโฟมเลยนะใช้นะคะตัวนี้เนาะเป็นลูกโป่งนะคะที่รัดโฟมอยู่ข้างในเปรียบเสมือนหน้าเราเหมือนเดิมตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมขาเป็นสบู่ดีว่าของเราเนี่ยเวลาเราล้างไปเสร็จปุ๊บเราจะมีถุงตีฟองให้ถูกไหมแต่ไม่ใช่เอาถุงตีฟองไปถูหน้านะตีฟองกับมือก่อนให้เกิดฟองนะคุณผู้ชมนะแบบนี้หลังจากนั้นพอเวลาเราล้างหน้าโอ้โหฟองนุ่มมากเนียนมากนะแล้วดูนะทุกคนเราก็จะล้างน้ำเปล่าเวลาล้างน้ำเปล่าอ่ะคุณผู้ชมดูนะนี่ฟึบเดียวฟองหายหมดแล้ว ดูนะคุณผู้ชมดูนะฟึบนี่แล้วคุณผู้ชมดูนะวิดูความนุ่มความเนียนของเขาแทบไม่มีเสียงฟึดฟึดฟัดฟัดให้เราได้รู้สึกเลยอ่ะนั่นหมายความว่าความชุ่มชื่นของผิวหน้าของเราคุณผู้ชมคะยังอยู่ตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ทำร้ายความชุ่มชื่นของผิวเราเพราะฉะนั้นผิวเราก็ยังจะมีความนุ่มไม่เกิดริ้วรอยง่ายผิวไม่แห้งง่ายโอ้โหมันดีจังเลยอ่ะคุณผู้ชม เรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะคะ มิ้นมีสารตัวหนึ่งนี่คุ้นเคยกันอยู่ดีเนาะขวดแบบนี้นะเปรียบเสมือนฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำของเราหยดลงไปในน้ำเปล่าเปรียบเสมือนผิวหน้าของเราผิวหน้าเราปกติก็ดีๆอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดฝ้าเกิดกระเกิดจุดด่างดำขึ้นมาปุ๊บอุ้ยคุณผู้ชมหน้ายังสีเปลี่ยนแบบนี้น้ำยังสีเปลี่ยนแบบนี้เลยและถ้าเราใช้สบู่ดีว่านี่นะคะของเราใส่ลงไปปุ๊บดูสิว่าดูคุณผู้ชมดูอุ้ยเขาสามารถที่จะกระชากฝ้าดูดฝ้าออกไปหมดเลยโอ้โหนี่แหละค่ะคือการทดสอบเห็นใจชัดๆเลยว่า นะสบู่ดีว่าล้างฝ้าของเรากระชากฝ้าออกมาอย่างเห็นผลชัดๆแบบนี้เยี่ยมมากเลยอะ
สบู่ตัวนี้ก็ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าได้อีกเช่นเดียวกัน เป็นยังไงวันนี้มีอีกหนึ่งการทดลองมาฝากกันคุณผู้ชม ถ้าเปรียบเทียบอันนี้นะในกระมังนะคะน้องพลลี่ใส่ไว้เป็นตัวของน้ำมันนะคุณผู้ชม แล้วเจอสบู่ของเราเข้าไปตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเขาจะมีฤทธิ์ทำหน้าที่นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้โห เขาไปผลักเอาไขมันออกไป ดันไขมันออกไป เพราะฉะนั้นแน่นอนคุณผู้ชม ถ้าหากว่าใบหน้าของเรามีความมันตรงไหน สบู่ตัวนี้จะช่วยผลักออกไปแน่นอน พอไม่มีความมันส่วนเกินบนใบหน้าผิวหน้าของเราก็จะไม่เกิดปัญหาสิวอุดตันต่างๆนะคะ ตามรูขุมขนและผิวหน้าของเราก็จะเนียนในที่สุดนั่นเองค่ะ
โบชอบมากที่สุดจริงๆเลยค่ะสบู่ดีว่าก้อนนี้เพราะว่าใช้แล้วผิวของเราจะชุ่มชื้นไม่แห้งด้วยไม่ว่าผิวเราจะอยู่เป็นผิวประเภทไหนก็ตามนะคะใช้แล้วก็จะไม่แพ้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะจนฉุดไม่อยู่เนี่ยรับรองว่าจะเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่กล้ามา confirm ตรงนี้และไม่กล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
สบู่สมุนไพรล้างฝ้าดีว่า Melasma Whitening Soap ขนาด 70 กรัม ปกติราคาก้อนละ 690 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อสบู่ดีว่า Melasma Whitening Soap 5 ก้อน แถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อน ใครที่โทรมาทัน 80 สายแรก แถมฟรีเพิ่มอีกถุงตีฟองอีก 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 10 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 7,000 บาท แต่เราให้พ่อพ่อแม่แม่จ่ายเพียง 999 บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 0851873111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับของที่บ้านได้สวยๆ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เดี๋ยวโบนะคะจะล้างหน้าแล้วก็โชว์หน้าสดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่เคยล้างหน้าและโชว์หน้าสดในรายการที่ไหนมาก่อนเลยแต่วันนี้บอกได้เลยว่าหน้าเนี่ยมั่นใจแล้วหน้าดีแล้วด้วยสบู่ก้อนนี้นะคะก็เลยอยากโชว์หน้าสดให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่ค่ะ กลิ่นคือหอมนะคะเป็นธรรมชาติมากๆวิธีการนะคะก็คือใส่สบู่ไปที่ถุงตีฟองแบบนี้นะคะแล้วก็จุ่มน้ำไปเลยค่ะถูไปให้เกิดฟองนะคะถูไปเยอะๆเยอะๆแบบนี้ นี่ สบู่ก้อนสีน้ำตาลนะคะเป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆเลยธรรมชาติสุดๆเลยนะคะไม่มีสารเคมีเลยแล้วก็จะมีไอ้ที่มันวิบวับวิบวับที่เราเห็นอยู่ตามฟองสบู่ตามก้อนสบู่นี้นะคะก็คือ ผสมทองคำค่ะเป็นส่วนผสมของทองคำนะคะซึ่งจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีออร่ามีความกระจ่างใสนะคะนี่ตีฟองเข้าไปเลย ฟองเขาจะนิ่มนิ่มเหมือนสมูทตี้นิ่มๆแบบนั้นเลยนะคะนี่จะอ่อนโยนต่อผิวหน้าของเราด้วย แบบนี้เลยตีฟองเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ล้างทั้งเช้าแล้วก็ล้างตอนเย็นสามารถล้างได้2เวลาเลยค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะลูดฟอง ออกจากถุงตีฟองได้เลย นี่ นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มาลูบใส่มือเราแบบนี้นะคะแล้วก็เอาฟองนุ่มๆมาล้างหน้า
ล้างแบบนี้ได้เลยนะคะล้างไปเลยค่ะ
นี่ล้างอย่างนี้นะคะนี่
ล้างไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีฝ้ากระนะคะเน้นตรงนั้นเยอะๆค่ะ นี่บริเวณนี้นะคะเน้นเข้าไปเลยค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะตรงไหนที่มีรอยผดรอยสิวนะคะ ล้างไปเลยเยอะๆแบบนี้นะคะ
ฟองเขาจะนุ่ม
กลิ่นจะหอมเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะนุ่มละมุนใช้แล้วคือหน้ามันไม่แห้งมันไม่เอียดนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ล้างเข้าไปเลยนะคะ
นี่ เรียบร้อยค่ะหน้าสดๆของดิฉันเองนะคะเป็นยังไงบ้าง
สบู่สมุนไพรล้างฝ้าดีว่า Melasma Whitening Soap ขนาด 70 กรัม ปกติราคาก้อนละ 690 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อสบู่ดีว่า Melasma Whitening Soap 5 ก้อน แถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อน ใครที่โทรมาทัน 80 สายแรก แถมฟรีเพิ่มอีกถุงตีฟองอีก 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 10 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 7,000 บาท แต่เราให้พ่อแม่แม่จ่ายเพียง 999 บาท เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 0851873111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอ นั่งรอรับของที่บ้านได้สวยๆ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
โบชอบมากที่สุดจริงๆเลยค่ะสบู่ดีว่าก้อนนี้เพราะว่าใช้แล้วผิวของเราจะชุ่มชื้นไม่แห้งด้วยไม่ว่าผิวเราจะอยู่เป็นผิวประเภทไหนก็ตามนะคะใช้แล้วก็จะไม่แพ้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะจนฉุดไม่อยู่เนี่ยรับรองว่าจะเห็นผลทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่กล้ามา confirm ตรงนี้และไม่กล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
นี่นะคะการันตีเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยนะใช้แล้วสามารถช่วยแก้ปัญหาฝ้าได้อย่างเห็นผลการันตีด้วยน้องโบและผู้ใช้จริงทั้งประเทศเพราะฉะนั้นใช้ได้เลยค่ะทุกเพศและก็ใช้ได้ทุกวัยแม้แต่ผิวเด็กก็ยังใช้ได้นะลี่เนาะที่สำคัญนะคะคุณแพ้สารเคมีมาผิวหน้าอ่อนแอเป็นสิวง่ายเหอง่ายหรือใครที่แบบว่านะคะกำลังจะเป็นฝ้าหรือไม่อยากจะเป็นฝ้าหรือเป็นฝ้าไปแล้วอันเนี้ยต้องใช้การันตีจากน้องโบผู้ใช้จริงและพรีเซนเตอร์ของเราเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช้ได้หมด
เนาะถ้าอย่างนั้นวันนี้โปรโมชั่นจัดจุกมากเลยใช่ไหมน้องโบ
ใช่ ใช่ค่ะก้อนหนึ่งนะคะขนาด1ก้อน70กรัมนะคะใช้ไปเลยจุกๆปกติราคาก้อนละ 690 บาทวันนี้นะคะ ซื้อ 5 ก้อน แถมไปเลยอีก 5 ก้อน
โอ
แต่ถ้าเกิดว่าโทรมา
้
80 สายแรกทันนะ รับซองใส่ตีสบู่ไปอีกเลย 10 ใบ
โห
ถุงตีฟองให้ไปอีกไม่ต้องซื้อแยกนะคุณผู้ชม
ถุงตีฟองใช่ ทั้งหมดนี้นะคะ มูลค่า 7,000 บาท แต่วันนี้สำหรับ 80 สายแรกเท่านั้นนะคะ 80 ชุดเนี่ยที่มีอยู่นะ ไม่ให้มากไปกว่านี้แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จ่ายเพียง 999 บาทค่ะ
ว้
โอ้โห
โทรมาให้ทันโทรมาตอน
าว
โทรมาเลยคุณผู้ชมค่ะหยิบโทรศัพท์แล้วกดตามน้องลี่เลยนะคะที่
นี้
0851873111 ย้ำเลยแม่ 0851873111 หรือว่าจะสแกน
อืม
QR code หน้าจอได้สอบถามก่อนได้และนั่งรอรับที่บ้านสวยๆเตรียมรอหน้าใสผิวแข็งแรงปราศจากฝ้าได้เลยเพราะว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยจริงๆว่าครบถ้วนกระบวนความแล้วพี่โบก็ได้มาให้เห็นเลยว่าผิวหน้าจริงๆผิวหน้าสดๆเป็นแบบนี้หลังจากการใช้สบู่ดีว่าของเราเพราะฉะนั้นอยากมีผิวใสใช้ชีวิตแบบสบายใจ
ค่ะ อืม
adventure ก็ได้ตากแดดโดนลมได้หมดเลยผิวข้างในของเราแข็งแรงออกมาสู่ภายนอกแบบนี้วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่โบจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
บอกลาได้เลยกับปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเราสามารถคืนหน้าสวยได้อีกครั้งกับสบู่สมุนไพรล้างฝ้าหน้าเนียนดีว่า Melasma Whitening Soap สบู่ที่ทำขึ้นพิเศษเพื่อปราบปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรวบรวมสารสกัดจากสมุนไพรไทยโบราณ 14 ชนิดอ่อนโยนต่อผิวหน้าปลอดภัยไร้สารเคมี
ผลลัพธ์จากผู้ใช้จริง 99.99% ใช้แล้วเห็นผลจริงทันทีที่ใช้ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวดำแตกแห้ง ลดเรือนหายไป
หน้าเหียกหน้าฝ้าหน้าจุด
แผนที่หนาบนหน้ารักษายังไงก็ไม่หาย
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีตัวช่วยดีๆมาฝากแม่ๆพ่อๆนะคะกับสบู่สมุนไพรล้างฝ้าหน้าเนียนจากดีว่า Melasma Whitening Soap สบู่ก้อนนี้คุณผู้ชมค่ะทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อปราบปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าเขาเนี่ยรวบรวมสารสกัดจากสมุนไพรไทยโบราณถึง 14 ชนิดโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อสบู่ดีว่า Melasma Whitening Soap 5 ก้อนแถมฟรีทันทีอีก 5 ก้อนใครที่โทรมาทัน 80 สายแรกแถมฟรีเพิ่มอีกถุงตีฟองอีก 10 ชิ้นราคาชิ้นละ 10 บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น 7,000 บาทแต่เราให้พ่อๆแม่ๆจ่ายเพียง 999 บาทเฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ 0851873111 หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนั่งรอรับของที่บ้านได้สวยๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ